สวัสดีครับหมอบีโชคประสิทธิ์ฟาร์มครับวันนี้มาดูอาหารลดต้นทุนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ผม ใช้สำหรับไก่และก็ ปลานะครับผมตัวนี้เป็นแหนแดงนะครับแหนแดงไมโครฟิล่านะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแหนแดงนะครับ ตัวนี้คือบ่อเลี้ยงนะครับบ่อเลี้ยงเป็นบ่อง่ายๆเลยนะครับ ผมใช้บ่อดินนะครับ ทำเป็นบ่อดินนะครับ มีน้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยแหนแดงได้เลยนะครับ อัตราการขยายเติบโตเร็วมากนะครับ ตัวนี้ปล่อยมาแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะขยายเต็มบ่อนะครับ บ่อความกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ คูณสามเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อที่ขุดเป็นบ่อดินนะ ตัวนี้แหนแดงไมโครฟิล่านะครับ ตัวนี้จากการขยายนะครับ ตัวนี้ผมใช้ครึ่งกิโลนะครับ ต่อบ่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อแรกนะครับ เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อที่สองนะครับ ตัวนี้ ตักไปให้ไก่เมื่อเช้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแหนแดงนะครับ พันธุ์เกษตรนะครับ ตัวนี้จะใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่แล้วก็หนาอัตราการเจริญเติบโตดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แหนแดงนะครับ ใช้เป็นใช้เป็นอาหารลดต้นทุนได้เลยนะครับ ผสมกับถ้าปลานะครับ ผมใช้หว่านในหนองในสระได้เลยนะครับ ตัวนี้ปลานิลชอบมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไก่นะครับ ผมจะใช้หัวอาหารหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ต่อแหนแดงหนึ่งกิโลกรัมนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ให้กินได้ทุกช่วงอายุนะครับ ไก่กินดีมากนะครับ ไก่กินแล้วก็จะขับถ่ายดีนะครับ ร่าเริงแจ่มใส และก็เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ การให้ปุ๋ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แช่ปุ๋ยคอกแล้วก็ ให้อาทิตย์ละครั้งนะครับ แช่ปุ๋ยคอกกับน้ำนะครับ แล้วก็ให้อาทิตย์ละครั้ง ตัวนี้นะครับ ดูได้เลยนะครับ อันนี้กำลังสวยนะครับ เป็นแหนแดงอายุประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ อันนี้เต็มบ่อเลย วันนี้ก็จะมา เก็บส่วนหนึ่งนะครับ ไปให้ไก่นะครับ แล้วก็จะทยอยทยอยกินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มีอยู่ห้าบ่อนะครับกำลังจะขยายเพิ่มอีกหนึ่งบ่อนะครับ เพื่อให้เกิดทันต่อความต้องการของไก่นะครับ อันนี้ก็มาแบ่งในราคานะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ก็คือสองกิโลหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้มาแบ่งในราคาย่อมเยาคือสองกิโลหนึ่งร้อยบาทนะครับ ค่าจะส่งทั่วประเทศหกสิบบาทนะครับ สำหรับหนึ่งถึงสองกิโลนะครับ ค่าจะส่งหกสิบบาทนะครับ อันนี้นะครับก็ฝากเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับแหนแดงไมโครฟิล่านะครับ ตัวนี้เป็นอาหารลดต้นทุนสำหรับ เลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงปลานะครับ ผมใช้แล้วดีก็จะมาบอกต่อนะครับ ผมหมอบีโชคเพชรฟาร์มขอขอบคุณครับ